หลังจากกระบวนการร่อนนะครับ ตรงนี้เราก็จะนำไปขยายพันธุ์ต่อกวาดเข้าไปนะครับ สามารถร่อนได้วันละ1.5 ตัน
ปุ๋ยก็จะตกลงด้านล่างใช่ไหมพี่
ใช่
ปุ๋ยก็จะอยู่ด้านล่างแล้วก็เป็นกองเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับ โอ้เยอะเลยครับเดี๋ยวผมขอโกยดูได้ไหมพี่
ได้ครับลองดูครับผม
ว่าเขาจะตายไหมพี่
ไม่ตายครับผม
ไม่ตายนี่นะฮะโกยให้ดู
โกยลึกๆเลยนะครับ
นี่นะครับ เยอะมาก สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่อุดมฟาร์มนะครับที่นี่จะมีการเลี้ยงไส้เดือนนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการเลี้ยงไส้เดือนทำยังไงและเอาไปใช้กับอะไรได้บ้างครับไปดูกับผมเลยครับ สวัสดีครับพี่หมอม
สวัสดีครับผมหม่อมนะครับเป็นเจ้าของฟาร์ม เลี้ยงไส้เดือนอุดมฟาร์มอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ
พี่เลี้ยงไส้เดือนแล้วก็มีทำอะไรบ้างครับพี่
กิจกรรมหลักที่ฟาร์มนะครับก็จะเราจะเลี้ยงไส้เดือนเป็นหลักนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือจากการผลิตไส้เดือนนะครับเราก็จะนำผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปใช้บำรุงต้นไม้นะครับแล้วก็ทำดินปลูก นะครับกิจกรรมหลักคือเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับในฟาร์มนี้
เดี๋ยวรบกวนพาผมไปดูการเลี้ยงไส้เดือนนะครับว่ามีวิธีการแล้วก็กระบวนการยังไงนะฮะ
โอเคยินดีครับเชิญครับ
ครับ ครับ เอาเริ่มต้นกระบวนการแรกเลยพี่ทำยังไงนะฮะนี่นะครับถึงแล้วตรงนี้จะเป็น
ครับ การเลี้ยงไส้เดือนนะครับส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงอยู่3วิธีนะครับวิธีที่1นะครับเขาเรียกว่าการเลี้ยงแบบคอนโดนะครับก็คือการเลี้ยงแบบคอนโดก็คือการเอากระมังเนี่ยมาตั้ง เป็นชั้นๆขึ้นนะครับ
ครับ
นี่คือการเลี้ยงแบบคอนโดนะครับแบบที่2ก็จะเป็นการเลี้ยงแบบเลี้ยงกับพื้นนะครับหรือเลี้ยงแนวราบ นะครับ
นี่นะครับ
แล้วก็แบบที่3เขาจะเลี้ยงในวงบ่อปูนนะครับซึ่งอุดมฟาร์มเราจะเลี้ยงแค่2วิธี
ครับ
นะครับก็คือเลี้ยงแบบคอนโดแล้วก็เลี้ยงแบบแนวราบ
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวพาผมดูตรงคอนโดก่อนเนาะ
โอเคครับ
ว่าทำยังไงบ้าง
การเลี้ยงแบบคอนโดนะครับเราก็จะนำ ตัวนี้เขาเรียก bedding นะครับ bedding ก็คือการเอาขี้วัวนะครับขี้วัวนมแช่น้ำให้จืด นะครับ
อ๋อนี่คือขี้วัวใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
นี่นะ
แช่น้ำให้จืดนะครับก่อนที่เราจะนำมาเลี้ยงนะครับ
ครับ
เราจะใช้กระมังนะครับที่นี่ใช้กระมังเบอร์55เจาะรูนะครับ เราจะเจาะรู
เราดูด้านล่างนะครับ
ครับเจาะรูเพื่อให้น้ำเวลาเราลดเนี่ยน้ำมันจะได้ระบายออกได้นะครับมันจะไม่แฉะจนเกินไป
ครับ
นะครับ แล้วเราก็เอาขี้วัวที่เราแช่จืดนะครับ เทนะครับก็คือกระมังเบอร์55 เราจะใช้ขี้วัว1กระสอบนะครับใช้5กระมัง
ครับ จะได้5กะละมัง1กระสอบ
ใช่ครับผม
นะครับไส้เดือนจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมพี่ตอนนี้
ใช่ครับไส้เดือนก็จะไป ไปทั่วกระมังนะครับ ถ้าเกิดว่า bedding เราดีนะครับ bedding เราคุณภาพดีนะครับไส้เดือนเขาสามารถเดินนะครับ สามารถมุดเข้าไปกินอาหารได้ทุกส่วนของกระมัง
เป็นไส้เดือนสายพันธุ์ไหนนะพี่
โอเคครับ การเลี้ยงไส้เดือนเพื่อทำปุ๋ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ไส้เดือนพันธุ์ AF นะครับ
อ๋อ นี่นะฮะ
ไส้เดือนพันธุ์ AF นะครับ
เพราะอะไรพี่ สายพันธุ์นี้
ข้อดีของพันธุ์ AF ก็คือ 1 กินเก่งนะครับ อันที่ 2 คือขยายพันธุ์เร็ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเราจะได้ปุ๋ยที่เป็นผลิตภัณฑ์หลักแล้วนะครับ เรายังสามารถมีปริมาณไส้เดือนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อที่จะจำหน่ายสู่ตลาดได้อีกทางหนึ่ง
ใช้เวลานานแค่ไหนพี่ถึงจะเอามาทำปุ๋ยได้
หนึ่งกระมังนะครับ ระยะเวลาที่น้องไส้เดือนกินหมด เราจะใช้เวลาอยู่ 3 อาทิตย์ถึง 1 เดือนครับก็คือเขาจะกินหมดเลย แล้วเราค่อยเอาตัวเนี้ยนะครับ ไปร่อนแยกออกครับหนึ่งเราร่อนแยกเอามูลไส้เดือน 100%นะครับสองเราจะร่อนแยกส่วนที่ ไส้เดือนไม่สามารถที่จะกินได้นะครับ เนื่องจากว่าขี้วัวมันจะแห้งนะครับ ถ้าขี้วัวแห้งเกินไป แบบนี้นะครับไส้เดือนไม่สามารถที่จะกินได้ เราต้องร่อนแยกออกมานะครับ ส่วนที่ 3 เราจะร่อนแยกคัดตัวไส้เดือนออกมา
ครับ
นะครับ เพื่อที่จะนำมาขยายพันธุ์ต่อนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย การเลี้ยงไส้เดือนนะครับ อาหารหลักของไส้เดือนก็คือขี้วัวนะครับ จะเป็นขี้วัวนมก็ได้นะครับ อย่างฟาร์มอุดมเราเนี่ยเราจะใช้ขี้วัวนมเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดว่าหลายๆคนที่มีวัวเป็นของตัวเองนะครับ เราสามารถใช้ขี้วัวของเราก็ได้เพื่อลดต้นทุนในการผลิตนะครับ แล้วก็ส่วนผักจะเป็นตัวเสริมนะครับ ผักผลไม้หรือว่าข้าวก้นหม้อนะครับ เศษอาหารที่ยังไม่ได้ผ่านการปรุงนะครับ เราสามารถ เอามาให้ไส้เดือนกินได้นะครับ
ด้านล่างนี้คือยังไงครับพี่
ด้านล่างจะเป็นการเลี้ยงแบบแนวราบนะครับ การเลี้ยงแบบแนวราบข้อดีคือเราจะได้ผลผลิตสูงนะครับ แล้วก็ เราจะได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไส้เดือนที่เยอะนะครับ
นี่นะครับ
ครับ
เขาเรียกแบบแนวราบเนาะ
เขาเรียกแนวราบเลี้ยงกับพื้นเลยครับ
นี่นะฮะ
ข้อเสียก็คือมันจะใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะไม่เหมือนคอนโด นะครับ
ครับ เขาจะอยู่ด้านล่างเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับเขาจะอยู่ด้านล่างครับ
จะกินแล้ว โอ้เยอะเลยครับ
นี่ครับไส้เดือน AF
โอ้เยอะมากเยอะมาก ระยะเวลาก็เหมือนกันเนาะ
ระยะเวลาเหมือนกันใช่ครับ
ถ้าเลี้ยงแบบเนี้ย
ระยะเวลาเหมือนกันเลย
นี่นะฮะ เดี๋ยวผมขอโกยดูได้ไหมพี่
ได้ครับลองดูครับผม
ว่าเขาจะตายไหมพี่
ไม่ตายครับผม
ไม่ตายนี่นะฮะโกยให้ดู
โกยลึกๆเลยนะครับ
นี่นะครับ เยอะมาก อยู่ด้านล่างนะฮะ เยอะมากเลย
ดูจากไซส์แล้วก็ดูสีนะครับ สุขภาพค่อนข้างดีนะครับไส้เดือนที่ฟาร์มช่วงนี้
ไปยังไงต่อพี่เขากินจนเป็นปุ๋ยแล้วนะฮะ
เราจะใช้เวลา 3-4 อาทิตย์นะครับ หลังจากนั้น เราก็จะตัด ส่วนนี้นะครับ เอาไปร่อนแยกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวจะหาดูกองที่ ไส้เดือนกินหมดแล้วนะครับ ว่ามีลักษณะยังไง กองนี้นะครับ กองนี้ ใช้เวลาประมาณ3 อาทิตย์นะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ ไส้เดือนจะกินหมดแล้วนะครับ เราจะเห็นเป็นมูลไส้เดือน
อ๋อจะละเอียดขึ้นเนาะ
มันจะละเอียดแล้วก็ร่วนซุยนะครับผม
ร่วนซุยขึ้นละเอียดมาก
ครับ
อันนี้นะโอ้เริ่มแห้งไม่เหมือนเมื่อกี้เนาะ
ใช่
ใช้ได้แล้ว นี่นะ
โอเคตัวอย่าง
ตรงนี้เราจะเอาไปร่อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
นี่นะครับ
เดี๋ยวจะร่อนให้ดูนะครับ
เราไปร่อนให้ดูนะครับ
อันนี้คือ มูลไส้เดือนนะครับที่ไส้เดือนกินแล้วนะครับกินแล้วก็ขับถ่ายออกมานะครับเขาเรียกมูลไส้เดือน เดี๋ยวจะร่อนให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
นี่นะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการร่อนนะครับ
ก็ ในการ ทำฟาร์มไส้เดือนนะครับ เชิงธุรกิจแล้วกันนะครับ
ครับ
ด้วยกำลังการผลิต ไม่ใช่2 ตันนะครับ1 ตันขึ้นไปนะครับ1 ตันขึ้นไปเนี่ยจำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีเครื่องร่อนสำหรับเครื่องร่อนขนาดประมาณ 1.50 เมตรนะครับ ถ้าเกิดจะผลิตเครื่องร่อนเอง ก็เอาโมเดลนี้ไปนะครับโมเดลนี้ไปใช้ก็ได้นะครับผลิตเองเพื่อลดต้นทุนก็ได้
เดี๋ยวไปดู
มอเตอร์ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าครึ่งแรงนะครับ
ฝั่งนี้นะครับ
ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าครึ่งแรง แล้วก็หลังจาก มอเตอร์ทำงานนะครับมันก็จะมาผ่านตัวทดนะครับโดยเราใช้ตัวทดที่60 รอบต่อนาที
นี่ครับ
นะครับ เพราะว่าถ้าหมุนเร็วเกินไปนะครับ น้องไส้เดือนเราจะขาด นะครับแล้วก็ตายนะครับ
ครับ นี่คือเปิดเครื่องแล้วนะครับ
ความเร็วก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งโน้นคือโหลดนะครับเราจะโหลด มูลไส้เดือนฝั่งโน้นนะครับ
ครับ
ด้านท้ายเครื่องนะครับก็คือจะเป็นตัวไส้เดือนที่ตกลงมา
อ๋อนี่นะครับ
นะครับ ส่วนมูลไส้เดือนก็จะตกตามตะข่ายนะครับตกตามแกน แล้วก็กวาดเข้าไปนะครับ มันก็จะช่วยผ่อนแรงนะครับแล้วก็ ใน1 วันนี้เราสามารถร่อนให้จบ
ครับ
นะครับแล้วก็กำลังการผลิตมันก็จะอยู่ที่วันละประมาณ1.5 ตันนะครับถ้าเกิดมีของ
โอ้ตันห้า
ใช่ครับสามารถร่อนได้วันละ1.5 ตันนะครับ
ปุ๋ยก็จะตกลงด้านล่างใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่นะครับมาดู
มันก็จะตกลงด้านล่าง
ปุ๋ยก็จะอยู่ด้านล่างแล้วก็เป็นกองเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับ ส่วนน้องไส้เดือนก็จะไหลมาตาม ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับมันจะทำ
อ๋อนี่ไงครับ
การตั้งเครื่องเราก็ต้องตั้งให้มัน slope นะครับให้มันมีองศา นะครับ ประมาณสัก10 องศาก็ได้นะครับ ถ้าลาดชันจนเกินไป มูลไส้เดือนก็จะมาตกในท้ายเครื่องเยอะ
มันก็จะร่อนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะพี่เนาะ
ไส้เดือนที่ผ่านหลังจากกระบวนการร่อนนะครับ ตรงนี้เราก็จะนำไปขยายพันธุ์ต่อนะครับผม
ว้าวปุ๋ยออกหมดเลยก็จะเหลือแต่ตัวไส้เดือนเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ไม่
ลักษณะไส้เดือนแบบนี้คือไส้เดือนที่สุขภาพดีนะครับ แปลว่าอาหารดีอากาศดีนะครับ
อืม
สุขภาพน้องก็จะดีตาม
อืมนี่นะครับ แล้วไส้เดือนนี้นอกจากมูลแล้วฮะตัวเนี่ยครับขายด้วยไหมฮะ
ไส้เดือนนี้เราขายนะครับขายเป็นไส้เดือนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้กับผู้สนใจนะครับ ผู้ที่ปลูกต้นไม้ปลูกผักอินทรีย์นะครับ ที่ต้องการลดต้นทุนการผลิตนะครับโดยการนำไส้เดือนไปเลี้ยง นะครับหรือจะทำฟาร์มแบบนี้ก็ได้นะครับเราจำหน่ายในกิโลกรัมละ400
อ๋อ
บาท
ก็พร้อมแนะนำวิธีการด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยครับใครสนใจก็เข้ามาสั่งได้นะครับมาติดต่อดูนะครับ
ก็หลังจากที่เราร่อนเสร็จนะครับ เนื่องจากว่ามูลไส้เดือนเนี่ยจะมีความชื้นค่อนข้างสูงนะครับ เราจะต้องผึ่งลมอย่างน้อยๆนี่ก็คือ 1-2 คืนนะครับเพื่อที่จะให้ไส้เดือนมูลไส้เดือนนะครับ ให้เหลือความชื้นประมาณ 5% นะครับ
อืมให้เขา
ครับ
แห้งแห้งลงใช่ไหม
ใช่ครับวิธีการตรวจสอบก็ง่ายๆนะครับ
อ่า ครับ
ถ้าเรากำมานะครับแล้วปล่อยนะครับมันก็จะเด้งออกจากมือเรา
อื
นี่แสดงว่า
ม
ใช้ได้นะครับ
ใช้ได้แล้วเนาะ
ถ้าเกิดกำแล้วเป็นก้อนนะครับนั่น ยังไม่ได้นะครับเรายังไม่สามารถที่จะ นำไปบรรจุภัณฑ์ได้
อืมนี่นะฮะ
นะครับผม บ่อนี้นะครับเป็นบ่อแช่ขี้วัว นะครับซึ่งเป็น กระบวนการที่สำคัญ แรกๆเลยของการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ พอเราได้ขี้วัวมานะครับเป็นขี้วัวแห้ง เราจะต้องนำขี้วัว มาแช่น้ำ นะครับหรือที่เขาเรียกว่าการเตรียม bedding ให้ไส้เดือน นะครับ เราจะแช่น้ำจนกว่าจะจืดนะครับซึ่งที่อุดมฟาร์มเราเนี่ยเราจะใช้เวลา 7-14 วัน นะครับถึงจะสามารถนำไปใช้ได้
อืมครับ
นะครับ
นี่นะครับบ่อก็จะแช่ขี้วัวไว้นี่นะครับ หลังจากนั้นยังไงพี่ ก็จะเข้าโรงเรือนเลยใช่ไหม
ใช่ครับพอหลังจากนั้นเราจะนำขี้วัวที่แช่แล้วจืดออกมานะครับแล้วก็ปล่อยให้เขา
ครับ
คายน้ำหรือว่าสะเด็ดน้ำให้มันหมาดนะครับ
ครับ
แล้วเราก็นำไปเลี้ยงไส้เดือน ที่โรงเรือนต่อไป
อืม ครับ
นะครับผมกิจกรรม อื่นๆนะครับกิจกรรมรองจากการเลี้ยงไส้เดือนก็จะมี การเลี้ยงแหนแดงนะครับ
อ๋อ
ก็ ถ้าใครอยู่ในวงการเกษตรนะครับก็จะรู้ว่าแหนแดงมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ
ครับ ครับ
เราเลี้ยงแหนแดง Azolla microphylla นะครับของกรมวิชาการเกษตร
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งที่ฟาร์มนี้เราจะเลี้ยง2วัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ที่1ก็คือเราเลี้ยงเพื่อจำหน่ายให้กับเกษตรกรทั่วไป
ครับ
นะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ที่2เราเลี้ยงแหนแดงเพื่อ นำไปผสมเป็นดินปลูกนะครับดินปลูกผสมมูลไส้เดือน นะครับของอุดมฟาร์มเราจะมีแหนแดงเป็นส่วนผสมหลัก
อ๋อ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ ในส่วนนี้นะครับ เราก็จะ เป็นแปลงสาธิตการปลูกกล้วยนะครับ โดยการใช้มูลไส้เดือน เป็นผลิตภัณฑ์หลักนะครับ เราจะใช้มูลไส้เดือนครึ่งกระสอบนะครับ ต่อ1หลุม นะครับ
อ๋อ
เราใช้แค่ครั้งเดียวนะครับ
ครับ
เราใช้แค่ครั้งเดียว
ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากมูลไส้เดือนเราก็จะมาบำรุงนี่นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้กล้วยงามมากเลยนะ
หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยน้ำแช่นะครับน้ำที่เราได้จากการแช่ขี้วัวนะครับเราก็ปล่อยเข้ามาที่สวนกล้วย
อ๋อ ครับ
นะครับ จะสังเกตดู กล้วยแต่ละกอนะครับจะมีการขยายพันธุ์แล้วก็
ครับ
ขนาดของลำต้นนี้จะใหญ่นะครับ จะทำให้
โหแต่กอเยอะมากเลยนะฮะใหญ่ด้วยนะครับ
ส่วนกล้วยนะครับ เราก็จะมีการปลูกไม้ยืนต้น
ครับ
แซมนะครับเพราะว่า
ครับ
ผมวางแผนไว้ว่าผมจะปลูกกล้วย3 ปี พอไม้ยืนต้นโตนะครับ
อืม
เราก็จะ เอากล้วยออกนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ต้นไม้ใหญ่
ครับ
โตขึ้นนะครับ ก็จะมีไม้ผลนะครับ มีมะม่วงขนุน
ครับ
นะครับ เป็นหลัก สำหรับผลิตภัณฑ์ของอุดมฟาร์มเรานะครับ
ครับ
แน่นอนครับเราก็จะมีไอตัวมูลไส้เดือน 100% นะครับ ซึ่งจะมีอยู่3ขนาดนะครับ ขนาด1 กิโลกรัมนะครับ
ครับ
ตีแบรนด์อุดมฟาร์มนะครับสวยๆ
นี่นะฮะ
นะครับ เป็นถุง ทึบแสงนะครับ
ครับ
ยังไม่สามารถเข้าได้
มีกี่ขนาดครับพี่ไอ้บรรจุภัณฑ์เรา
ครับ ก็จะมีขนาด1 กิโลนะครับ
ครับ
แบบ5 กิโลกรัม
นี่คือ1กิโล
ครับ นี่คือ1 กิโล
อ๋อนี่คือ1กิโลอันนี้
ครับ นี่5 กิโล
5กิโลกรัมนะครับ
นะครับแล้วก็ ถ้าลูกค้าปริมาณใช้เยอะนะครับ ก็จะมีแบบกระสอบ
อ่า
นะก็คือกระสอบนี้20 กิโลนะครับ เราจะบรรจุ20 กิโล
อันนี้คือ20กิโลนะครับ
ครับผม
บรรจุข้างในนี่นะฮะ ตัวนี้เท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่พี่
ตัวนี้ขนาด5 กิโลเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เขา
อืม
มันจะเป็นดินปลูกนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ ตัวนี้คลอดมาได้ประมาณปีหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ในราคาเหรอครับพี่ ราคาขาย เราขายยังไง
ราคาขายนะครับ ก็ขนาดถุง1 กิโล เราขายกิโลละ20 บาท
ครับ
นะครับ ถุงละ5 กิโลเราจะขายอยู่ถุงละ90 บาทนะครับ เป็นราคาขายปลีกนะครับผม
อืม ครับ
ถ้าเกิด เป็นกระสอบก็ตกกิโลกรัมละ20 บาทเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดลูกค้าใช้เยอะนะครับ อย่างสมมุติสวนทุเรียนสวนอินทผลัม นะครับออเดอร์เป็นตันนะครับ ก็จะตกอยู่กิโลละ9 บาท นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะขึ้นอยู่กับลูกค้าปริมาณการใช้ของลูกค้านะครับ
ครับ
ถ้าสนใจนะครับลองโทรมาคุยกันได้นะครับ ระยะทางส่งฟรี ในรัศมี100 กิโลเมตรนะครับ
ครับ
ปักหมุดที่ฟาร์ม
ครับ
นะครับผม
ช่องทางเบอร์โทรเบอร์อะไรพี่
เบอร์โทร 0991695145 ครับ
มีช่องทางนี้ครับ Facebook หรือ
ถ้า Facebook ก็ติดตามเพจอุดมฟาร์มฟาร์มไส้เดือนกุดชุมยโสธร
ครับที่นี่ที่ไหนนะครับพี่
ที่นี่อำเภอกุดชุม
ครับ
ครับ ถ้าเกิด ท่านใดที่สนใจนะครับ ต้องการอยากทดลองเลี้ยง
ครับ
นะครับ หรือ อยากเลี้ยงแต่ยังไม่มีองค์ความรู้นะครับ ต้องการเข้ามาศึกษาดูงาน
ครับ
นะครับ ฟาร์มตั้งอยู่หลังปั๊มปตทกุดชุมนะครับ บ้านสองคอน ตำบลกุดชุม จังหวัดยโสธรครับผม
ครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาทางพี่หม่อมนะครับ ขอขอบคุณทางพี่หม่อมนะครับ ที่พาผมมาดูฟาร์มไส้เดือนนะครับ ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ